กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 116 ประจำเย็นวันจันทร์ที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันจันทร์จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่ 1 นะคะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่ 3 นะคะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะ เหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องค่ะ รายการที่ 3 นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา เหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ อุ้ยโทษทีค่ะ รายการที่ 4 ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ รายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ เป็นหล่อพระชัยวัฒน์นะคะ 200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่7ค่ะรายการที่7เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆค่ะปี2515นะคะรายการที่7หลวงพ่อกวยค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่8ค่ะรายการที่8เป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9เป็นหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่10ค่ะรายการที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะรายการที่10นะคะพี่ๆค่ะต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะคะ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนค่ะรายการที่11 200 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ พ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นพระปิดตาเนื้อไม้แกะนะคะ ไม่ทราบที่มานะคะพี่ๆค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะคะ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่14นะคะหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นพระขุนแผนหน้าค่ายนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ พระขุนแผนหน้าค่ายหลวงปู่ทิมนะคะรายการที่15 200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นพระกริ่งดีดน้ำมนต์นะคะ วัดถ้ำขุนเนนนะคะ พระกริ่งดีดน้ำมนต์วัดถ้ำขุนเนนนะคะ รายการที่16ค่ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะคะ ปู่แหวนวัดดอยแม่ปังค่ะรายการที่17นะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ เหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์ค่ะรายการที่18นะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะรายการที่19ปี2473นะคะพี่ๆขาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่20รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา เนื้อหาเก่าสวยค่ะเนื้อแตกลายงานะคะ200 บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง20รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ